สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ ชุดสรุปรัฐบาลไทยนะคะ ล่างนะคะ ทุกคน เราก็จะมาสรุปนะคะ ว่าล่างเรามีสูตรไหนบ้าง แล้วก็แอดฟันตัวไหนบ้างนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ แอดฟันไปที่ 96 นะคะ เม็ดเดียวค่ะทุกคนนะคะ 96 เม็ดเดียวเลยนะคะ ก็ไม่มานะคะ ทุกคน แอดให้ 96 นะคะ มันมานะคะ มันมา 16 นะคะ มันมา 16 เนาะทุกคนนะคะ แต่ว่าตัวจับคู่เราหลุดไปนะคะ ตอนนี้นะคะแอดก็จะมี 2 สูตรให้นะคะ ทุกคนนะคะ ให้ได้ลุ้นกันนะคะ เอาไปลุ้นกันเผื่อมีคู่ที่ชอบนะคะ ตัวจับคู่นะคะ ตัวจับคู่เพราะว่ารู้สึกว่า 10 ล่างกับเด่นล่างของเรานะคะ มันกลายเป็นตัวเด่นนะคะ เอามาชนกันแล้วกลายเป็นเด่นนะคะ ทุกคนเนาะ นี่นะคะ 6 7 8 9 0 นะคะ 10 ล่างสูตรแอดใช่ไหมคะ 6 7 8 9 0 นะคะ พอมาชนกับตัวนี้นะคะ มาชนกับเด่นล่าง มันชนกันที่ 6 7 นะคะ ทุกคนสังเกตนะคะ นี่เด้อ เอามาชนกับตัวล่าง มันกลายเป็นตัวเด่นนะคะ มันกลายเป็นตัวเด่นค่ะ มันไม่ประกบคู่นะคะ ไม่ประกบคู่ แอดก็เลยหาอีกสูตรหนึ่งนะคะ เอามาประกบคู่นะคะ ทุกคนนี่นะคะ มันชนกันอยู่ที่ 6 7 นะคะ ให้ทุกคนเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ให้ทุกคนเห็นเป็นรูปเป็นร่างเนาะ นี่นะคะ ทุกคนเนาะ มันชนกันอยู่ที่ 6 7 นะคะ มันเลยกลายเป็นตัวเด่น มันไม่เป็นตัวจับคู่ค่ะ ทุกคนนะคะ 6 7 ค่ะ ทุกคนนะคะ มาดูงวดนี้นะคะ แสดงว่าล่างนะคะ <laughs> แสดงว่าล่างงวดนี้จะเป็นตัวไหนบอกค่ะ เอ้า มาดูกันค่ะทุกคนนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เด่นล่างของเรานะคะ เด่นล่างของเราค่ะ 1 2 3 4 5 นะคะ ตำแหน่ง 1 นะคะ ไม่มาแล้ว 1 2 3 4 งวดนะคะ ตำแหน่ง 5 นะคะ ยังไม่เดินนะคะ ตอนนี้ที่น่าจับตามองนะคะสำหรับแอด แอดคิดว่าเป็น 3 กับ 4 นะคะ ตำแหน่งน่าจะเป็น 3 กับ 4 นะคะ 2 นี่ติดดับนะคะ แต่ไม่รู้จะดับอยู่ไหมนะคะ ตำแหน่งที่แอดว่าน่าลุ้นน่าจะเป็น 3 กับ 4 นะคะ ล่าง 3 กับ 4 เอาลองดูนะคะ ลองพินิจพิจารณาและก็วิเคราะห์กันดูค่ะ สูตรแรกของเรานะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้เป็นสถิตินะคะ เป็นสถิติ เรามาดูล่างกันก่อนเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ล่างเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ไปดูตัวประกบคู่นะคะ ตัวที่เราจะจับคู่แล้วก็ตัวนี้นะคะ ทุกคนเนาะ นี่นะคะ 1 2 3 นะคะ 1 2 3 นี่นะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ เข้ามาแล้ว 31 งวดนะคะ ทุกคน 31 งวดล่างต้องมี 1 มี 2 มี 3 มี 4 มี 5 มีโอกาสนะคะ ถ้ามันมาบางทีอาจจะกอดคอกันมาก็ได้นะคะ ทิศทางของสูตรแอดนะคะ ทุกคนเนาะ ไปกันต่อเลยนะคะ สูตรล่างของเรานะคะ ก็จะเป็น จะเป็นสูตรของหลานนะคะ ทุกคน สูตรของหลานเนาะ นี่นะคะ สูตรของหลาน อันนี้เป็นดับล่างนะคะ ดับล่าง เราจะรวมทุกสูตรให้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ ตัวที่น่าลุ้นนะคะ ตอนนี้ 814 นะคะ 703 นะคะ 814 703 นะคะ โอ้ จะกอดคอกันมาไหมนะคะ นางเน้นให้ที่ 4703 นะคะ ทุกคนนะคะ 4703 นะคะ ตอนนี้รวมดับล่างของเรานะคะ 678 นะคะ ทุกคน 678 นะคะ รวมดับล่างของเรานะคะ 6 คู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะ 6776 7887 นะคะ 6886 นะคะ ดับล่างทุกสูตรนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ดับสูตรฮิตนะคะ เอา 1 บวก 6 นะคะ ก็กลายเป็นดับ 7 นะคะ ทุกคนนี่เนาะ ลองดูเด้อ ใครจะใช้ยังไงนะคะ อันนี้ดับ 10 ล่างแอด 2 ดับหน่วยล่าง 2 ดับขาดล่าง 8 นะคะ ทุกคน แอดดับขาด 8 เลยนะคะ เอา เราเอาสูตรล่างก่อนนะคะ อันนี้เป็นสูตรบนนะคะ ก็แคปเอานะคะ งวดที่ผ่านมาดับอยู่ไหม มันก็ดับอยู่ทุกงวดเลยนะคะ ทุกคนเนาะ นี่นะคะ อันนี้เป็นดับนะคะ นี่นะคะ สถิตินะคะ 10 ล่างแอดชน 10 ล่างหลานนะคะ ตอนนี้สถิติ 013 นะคะ 10 ล่างแอดชนกับ 10 ล่างหลานนะคะ ทุกคนนะคะ มาดูนะคะ 013 นี่เป็นสถิตินะคะ เรามีสถิติให้ดูด้วยนะคะ นี่ 10 ล่างแอดกับ 10 ล่างหลานชนกันนะคะ ทุกคน ชนตัวไหนมาตัวนั้นบ่ค่ะ อันนี้ตัวชนกันนะคะ ชนอยู่ที่ 013 นะคะ แสดงว่าล่างมี 0 มี 1 มี 3 แน่นอนนะคะ 013 จะกอดคอกันมาไหมนะคะ จะกอดคอกันไปบนอีกไหมนะคะ อันนี้ 670 นะคะ ห่วย มีสิทธิ์นะคะ มีสิทธิ์ลุ้น มันชอบกอดคอกันไปบนบ่อยอยู่เด้อนี่เด้อ เนาะทุกคนเนาะ อาจจะกอดคอกันไปบนหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ดับล่างของเรานะคะ นี่นะคะ สถิติดับขาดล่างนะคะ บางท่านนะคะ ยังไม่เห็นสถิติดับขาดล่างนะคะ เราจะให้ดูทุกสูตรของล่างเลยนะคะ ที่แอดมีนะคะ ณ ตอนนี้เนาะ เอานี่นะคะ ดับขาดล่างนะคะ 8 ค่ะทุกคนนะคะ ดับขาดล่างแอดให้ไปที่ 8 นะคะ มาดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะคะ 10 ล่างแอด 90123 นะคะ 10 ล่างหลานนะคะ 814703 นะคะ 10 ล่างหลาน ชนกันอยู่ที่ 013 นะคะ ชนกันอยู่ที่ 013 ค่ะทุกคน ตอนนี้ล่างเราจะได้ตัวตัดแล้วนะคะ เป็น 013 นะคะ ทุกคนนะคะ 013 แต่ว่านะคะ แต่ว่า 1 นะคะ ก็ถือว่าน่าลุ้นนะคะ แต่ว่าดังเหลือเกินนะคะ ทุกคน ทำไมมันดังเกินนะคะ ดังแบบดัง ดังๆ นะคะ แอดก็กลัว <laughs> แอดก็ย้านคือกันค่ะ แต่ว่าก็ถือว่ามีสิทธิ์น่าลุ้นนะคะ มีสิทธิ์น่าลุ้นเนาะ เราก็จะไปจับคู่นะคะ ไปจับคู่ให้นะคะ ทุกคนเนาะ ไปจับคู่ให้ สำหรับล่างของเรานะคะ เอามาดูกันนะคะทุกคนนะคะ มาจับคู่ 10 ล่างนะคะ10 ล่างสูตรแอดนะคะนี่นะคะ 90123 นะคะลองแอดจะลองใช้อีกงวดหนึ่งนะคะ เอา 10 ล่างแอดนะคะกับ 10กับเด่นล่างนะคะ มาประกบคู่กันนะคะแอดจะลองอีกสักงวดหนึ่งนะคะ ทุกคนเนาะนี่นะคะ มาดูนะคะแอดก็เอา 10 ล่างนะคะ 10 ล่างประกบกับเด่นล่างนะคะ ตอนนี้นะคะถ้าว่าชนกันมันจะชนกันอยู่ที่ 1 2 3 นะคะ โอ้น่าลุ้นเลยนะคะ ทุกคนนะคะ 1 2 3 มีสิทธิ์มาเลยนะคะ มีสิทธิ์กอดคอกันนะคะ กอดคอกันแตกนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าว่า 2 สูตรนี้มันจะกลายเป็นตัวเด่นนะคะ 1 2 3 โอ้น่าลุ้นค่ะจะ1มีสิทธิ์ลุ้นสูงเลยนะคะ ทุกคนนะคะ 1มีสิทธิ์ลุ้นสูงเลยนะคะ ถ้าว่ามันชนกันเนาะมันชนกันอยู่ที่ 1 2 3 นะคะ ถ้าว่ามันจะเป็นตัวเด่นนะคะแสดงว่า 1 3 นี่แน่นอนแล้วนะคะ เพราะว่าสูตรชนกับล้านมันไม่มี 2 นะคะ ทุกคนนะคะ แสดงว่า 1 กับ 3 นี่มาล่างแน่นอนแล้วหรือเปล่านะคะมีเนาะ1 2 3 ถ้าว่ามันจะชนกันนะคะ ทุกคนเนาะ10 ล่างนะคะ 9 0 1 2 3 นะคะ เด่นล่าง 1 2 3 4 5 นะคะ อีกสูตรนะคะก็คือเอาเด่นล่างนะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ ประกบนะคะ 8 9 7 นะคะ 8 9 7 0 8 9 6 7 0 นะคะ อีกสูตรหนึ่งนะคะ มาดูกันนะคะว่ามันจะมาคู่ไหนนะคะ ทุกคนระหว่างคู่นี้กับคู่นี้ แต่ว่าคู่นี้เดินดีนะคะ สูตรนี้เข้ามาแล้ว 4 งวดติดนะคะ สูตรนี้ตัวประกบคู่นะคะ เอามาประกบคู่กับเด่นล่างนะคะ เข้ามาแล้ว 4 งวดติดนะคะ แต่ว่าสูตรนี้หลุดนะคะอ่ะแอดลองอีกสักงวดนะคะ ทุกคนลองอีกสักงวดเนาะ10 ล่าง 9 0 1 2 3 นะคะ เด่นล่าง 1 2 3 4 5 นะคะ จับคู่นะคะ 9 1 9 2 9 3 9 4 9 5 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 นะคะ 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 นะคะ 3 1 3 2 3 3 3 4 3 5 นะคะ เราก็จะเน้นนะคะไปที่ 013 นะคะ 013 มีอะไรบ้างนะคะ ก็ติ๊กไว้หมดนะคะ ทุกคน 013 มีอะไรเข้าบ้างนะคะ ขอแค่มี 0 กับ 1 กับ 3 นะคะ หลัก 10 หลักร้อยนะคะ ก็จะได้นี่นะคะ 9 1 9 3 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 นะคะ 2 1 2 3 นะคะ 3 1 3 2 3 3 3 4 3 5 นะคะ แต้มแอดนะคะ แต้มสูตรใหม่ของเรานะคะ 7 8 9 0 1 2 นะคะ 7 8 9 0 1 2 นะคะ ตัดตรงตัดแต้มแล้วนะคะ ก็จะเหลือนะคะ 9 1 9 3 9 0 เอ้ย 9 1 9 3 นะคะ 0 1 1 1 3 4 3 5 นะคะ ทุกคนนะคะถ้าตัดทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ นี่ตัดนะคะ ตัดแล้วนะคะ แต่ว่าแอดรู้สึกว่าแอดชอบพวกนี้เนาะแอดก็เลยวงกลมไว้นะคะ ทุกคนนะคะ หลัก 3 นะคะ น่าลุ้นมากเลยนะคะ แอดก็เน้นให้นะคะ เป็นเน้นล่างชุดที่น่าลุ้นเลยนะคะ ก็คือ 93 นะคะ 93 91 01 แล้วก็ 11 นะคะ จับได้ 11 ด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ ไม่แน่อาจจะมาเบิ้ลนะคะ อาจจะหลบเลขดังหรือเปล่า เพราะว่าเป็นวันเสาร์นะคะ ก็ถือว่าเป็นเลขที่น่าลุ้นนะคะ แอดก็ฟันให้นะคะ ฟันให้เม็ดเดียวเลยก็คือ 93 นะคะ แอดฟันล่างเม็ดเดียวนะคะ แล้วตัวรองนะคะ จะเป็นพวก 91 01 11 นะคะ แต่ว่า 01 นี้น่าจะมายากนะคะ แอดก็ฟันเม็ดเดียวไปที่ 93 ค่ะ ทุกคนลองดูเด้อค่ะ ไอ้พวกที่ติ๊กไว้นี่คือตัวที่น่าลุ้นนะคะ ตัวที่น่าลุ้นแต่ว่ามันไม่เข้าแต้มนะคะ มันไม่มีแต้ม 3 ไม่มีแต้ม 4 ไม่มีแต้ม 3 ไม่มีแต้ม 4 นะคะ ใจก็ชอบ 03 13 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันไม่มีในแต้มนะคะ ถ้าแต้มล่างเราไม่หลุดนะคะ ทุกคนนะคะ แอดก็เลยเอาตามสูตรเนาะที่ว่ามันมีแต้มนะคะ ตัวรองทำไมไม่เป็น 91 นะคะ มันดังเกินนะคะ <laughs> แอดชอบฝืนธรรมชาตินะคะ ทุกคนนะคะ ไม่แน่นะคะ เผลอๆอาจจะกอดคอกันมาหรือเปล่านะคะ ทุกคนนะคะ ไม่แน่นะคะ งวดนี้ทำไมเลขแอดมันคือลงต่ำจังสิเนาะ มันสิแม่นบ่ค่ะ มันจะจับคู่กันไหมนะคะ ต้องรอลุ้นค่ะ รอดูนะคะ แอดฟันเม็ดเดียวนะคะ ไปที่ 93 นะคะ ชุดที่น่าลุ้นสำหรับแอดนะคะ ก็จะเป็น 93 91 01 นี่แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกที่ชอบนะคะ น่าลุ้นค่ะ เป็นชุดที่น่าลุ้นอยู่ค่ะ 1 นะคะ ก็มีโอกาสสูงเลยนะคะ มีโอกาสสูงที่จะมานะคะ แต่ว่ามันดังเกินค่ะ มันดังเกินนะคะ แอดก็ดังโพด เปิดไปไหนก็เจอแต่1นะคะ มันก็เลยได้โอ้โหเกือบทุกสำนักนะคะ ตอนนี้นะคะ1นะคะ มันก็มาชนกันเยอะนะคะ ทุกคน มันน่ากลัวนะคะ <laughs> หลบค่ะ แอดชอบหลบเลขดังนะคะ ใครชอบด้วยก็จัดค่ะ ว่ากันไปตามสูตรนะคะ ไม่รู้ว่าจะมาไม่มาเนาะ แอดก็ทำตามสูตรให้นะคะ ทุกคนนะคะ ทำตามสูตรให้ แต่ว่าเน้นไปที่ 93 และเซตอีซอยละค่ะ 93 นะคะ ทุกคน 93 นะคะ นี่แหละค่ะ แต่ว่า 03 นี่ก็สวยนะคะ 3 งวดก่อนนี่ดังไม่แน่นะคะ อาจจะมางวดนี้ 93 03 13 นี่นะคะ แอดเล็งไว้นะคะ แต่ว่า 2332 นี่มันติดดับล่างหรือว่ามันจะขึ้นบนค่ะทุกคนนะคะ อันนี้เป็นเลขรถพอดีนะคะ เลขรถพอดีแอดแล้วรู้สึกชอบนะคะ แต่ว่ามันติดดับล่างหรือว่ามันจะขึ้นบนบ่คะ เอากระโดดขึ้นบนแทนก็ได้นะคะ เอา 23 พอดีเลขรถเนาะ แอดก็รู้สึกชอบนะคะ พอดีเลขรถพอดีเลยนะคะ นี่ 23 งวดก่อนนี่ก็ดังมากมากๆนะคะ ไม่ออกนะคะ มาออกงวดนี้หรือเปล่าเนาะ 23 นะคะ ทุกคนค่ะ น่าลุ้นเลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ แอดไม่ซื้อแฟนแอดก็ซื้อเหมือนเดิมนะคะ แอดก็จะไปจัด 93 นี่แหละค่ะไว้นะคะ เอาทำเองนะคะ เราต้องซื้อสักใบ2ใบนะคะ พอดีเลขบ้านเลยจะไปเอา 793 มาพอดีเนาะ อันนี้ก็เพิ่งสรุปนะคะ เดี๋ยวเอามาโชว์นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเอามาโชว์ 793 นี่แหละ แอดจะไปจัด 793 ไว้นะคะ 793 11บ่11มีสิทธิ์น่าลุ้นไหมนะคะต้องรอลุ้นค่ะ แอดเน้นตัวไหนไม่มาตัวนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคน เน้น 96 มา 60 อย่างเงี้ยบอกค่ะ มา 60 มา 16 นะคะ แอดเน้น 93 จะเป็นตัวไหนนะคะทุกคนโอ้03นี่แอดก็รู้สึกมักเลย03 13โอ้ยเลขคือลงต่ำเถอะเนาะงวดนี้ค่ะทุกคน ไม่แน่นะคะเน้นฟันไปที่ 93 เม็ดเดียวนะคะแอดฟันแล้วนะคะ 93เอาแคปเอาเลยนะคะมีตัวไหนลืมให้ดูไหมนะคะแต้มล่างนะคะ 789 012 นะคะอ้าวนี่นะคะ0 0 1 2 3เอ้ย013นะคะแสดงว่า1กับ3นี่มาล่างแน่นอนแล้วมั้ง ถ้ามันจะเป็นเด่นล่างนะคะถ้ามันจะเป็นเด่นล่างนี่ประกบอีกสูตรหนึ่งนะคะสูตรนี้นี่เข้ามา4งวดแล้วนะคะนี่เนาะมันชน93มันก็มีพอดีนะคะแอดก็เลยฟันให้ที่93อีก91ก็มีนะคะใครที่จะไป91นะคะ91นี่รู้สึกว่า FC ก็ชอบเยอะนะคะนี่นะคะทุกคนนะคะ ก็ถือว่ามีสิทธิ์ลุ้นนะคะแต่ว่ามันจะกอดคอกันมาไหมนะคะ013นะคะ มีสิทธิ์ ดูจากทิศทางเลขแล้วนะคะมีสิทธิ์ที่จะกอดคอกันมานะคะเด่นล่างของเรา1 2 3 4 5นะคะมีสิทธิ์ลุ้นกอดคอกันเลยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะขอให้โชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะทุกคนเนาะนี่นะคะนี่นะคะเด่นล่างของเรานะคะดูตำแหน่งได้เลยนะคะ ดูตำแหน่งได้เลยนะคะทุกคนตำแหน่ง5ตำแหน่งไหนที่มันเดินนะคะตำแหน่งไหนที่มันเดินตอนนี้นะคะทุกคนเนาะ ว่ากันไปนะคะทุกคนนะคะที่แรกๆมันก็เดินแถบหน้านะคะแต่ว่าช่วงตั้งแต่1นะคะตั้งแต่วันที่1ธันวานะคะมันก็เริ่มเดินแถวหลังนะคะคือ3 4นะคะ2 3 4อย่างเงี้ยบอกค่ะเอาว่ากันไปนะคะแต่ว่าต้องมีใน5ตัวนี้นะคะเด่นล่างของเราเนาะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนสวัสดีค่ะโชคดีจ้าทุกท่านขอให้หมานเฮงปังนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกแนวทางที่แอดนำเสนอสวัสดีค่ะโชคดีจ้า